เรายังเป็นพลเมืองของรัฐน่ะการเมืองมันแยกออกมาไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าดาราต้องไม่ยุ่งกับการเมืองแต่ว่าหมอพยาบาลตำรวจยุ่งได้คือคนเรามันไม่ได้ตัดมันไม่ได้มีเส้นตัดตรงอาชีพ มันคือเส้นตัดตรงความเป็นพลเมืองซึ่งทุกคนมีเท่ากันไปเห็นคนที่แบบว่า เคยแบบเพิ่งทำงานกับเราไปอะไรอย่างเงี้ย ไปคอมเมนต์ว่าแบบถ้ารู้ว่าเป็นคนแบบนี้จะแบบว่าจะไม่ทำงานด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ hurt นะคะก็ hurt เพราะว่ามันเหมือนว่าความเป็นมืออาชีพของเรามันไม่มีความหมายอะไรเลยอ่ะพอไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเลยกลายเป็นว่าอ๋อถ้าหนูคิดเหมือนพี่พี่ก็จะรักหนูเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูจะทำงานได้หรือไม่ได้เลย เราอาจจะไม่ได้ทำได้มากขนาด activist เนาะด้วยเรื่องของเวลาด้วยเรื่องของอะไรต่างๆแต่ตราบใดที่แบบเรายังเป็นพลเมืองของรัฐน่ะการเมืองมันแยกออกมาไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าดาราต้องไม่ยุ่งกับการเมืองแต่ว่าหมอพยาบาลตำรวจยุ่งได้คือ คนเรามันไม่ได้ตัดมันไม่ได้มีเส้นตัดตรงอาชีพ มันคือเส้นตัดตรงความเป็นพลเมืองซึ่งทุกคนมีเท่ากันดังนั้นคือ ใครก็พูดได้อะเรามองอย่างนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพ คือน้องหลายคนจะไม่ได้ทันผลงานที่เราเล่นละครหรืออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามาทันในพวกบทสัมภาษณ์ <laughs> หรือว่าอะไรบทบาทอะไรในเชิงนี้มากกว่า ก็งงๆเอาจริงๆนะคือเอาก็งงๆเพราะว่าจริงๆแล้วค่อนข้างชินกับการโดนด่ามากกว่า10 ปีทศวรรษ กว่าทศวรรษหนูพูดแล้วแบบดูแบบยืดยาวมากก็คือเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปี50อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะจนถึงปีนี้ก็ น้องๆหลายคนตอนนั้นก็แบบเด็กน้อยมากๆอยู่ประถมอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้พอมาแล้วก็แบบ น้องติดตามงานบางอันที่เราลืมไปแล้วด้วยซ้ำอะว่าเราเลยเคยสัมภาษณ์หรือเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยก็แปลกใจแต่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีค่ะที่ ไม่ใช่ดีว่าเขาเพราะเขามาชอบเรานะ ดีในแง่ที่ว่าเขาได้ไปค้นก่อนว่าเอ้ยมันคืออะไรสังคมตอนนั้นมันเป็นยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะไรเงี้ยซึ่งเราว่าอันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนควรจะได้เข้าถึงอะว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วเอามาตัดสินใจเองอีกทีนึงจะชอบไม่ชอบนี่ไม่ใช่ประเด็นละ การที่ทุกคน พยายามเปลี่ยนอะพยายามเปลี่ยนเราให้ได้อะเหมือนเขามี mission เนาะว่าแบบวันนี้ฉันจะต้องเปลี่ยนความคิดแกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไปทำงานไปกองถ่ายก็จะแบบ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยสิซึ่งเราก็แบบเฮ้ยทำไมอะจะยังไม่เคยพยายามจะต้องไปเปลี่ยนใครเลยอะ ก็เราก็เป็นเราไงคือ ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องแบบคือมันเป็นตัวตนของเราไปด้วยอะค่ะแล้วพอมีคนต้องมาให้เราอธิบายเราก็รู้สึกทำไมหรอความเป็นเรามันแย่หรอความเป็นเรามันไม่ดีตรงไหนหรอมันคือมันไม่ได้มีผลกับอาชีพจะบอกยังไงดีอะมันไม่ได้มีผลต่อสมรรถภาพในการทำงานไม่ว่าใจจะเชื่ออะไรใจแบบอาจจะเชื่อว่าโลกแบนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะแต่ว่าในการทำงานเราไม่เคยมีปัญหาเราตรงเวลาเราทำงานได้เรา อะไรใดๆในเรื่องของความเป็นมืออาชีพอะแต่แบบจะทำไมจะต้องมานั่งหวดกันในเรื่องแบบ ในเรื่องของความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวอะค่ะ ถ้าจะเจ็บปวดก็คงเจ็บปวดตรงนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าความเป็นตัวตนของเรามันไม่มีความหมายเลยอะถ้าไม่ได้เชื่อเหมือนเขา ก็คิดว่าน่าจะใช่คือมันมีผลจริงถามว่าเอางี้ดีกว่า มันมีผลจริงๆไหมมันมีผลจริงๆ ในยิ่งช่วงย้อนกลับไปตอนนั้นก็คือมีผลแบบมากมายมหาศาลเข้าใจได้ว่าแบบ มี ผู้ที่มีเป็นแบบมีอำนาจในการตัดสินใจก็คือออกมาพูดเลยว่าแบบ ขอแบนอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆถามว่ามันเป็น สิทธิ์ของเขาไหมก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะไม่แบบที่จะไม่ support เรา แต่ว่าจะให้เราทำยังไงอะ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะแต่ก็เข้าใจที่หลายๆคนที่ไม่อยากออกมาพูดเพราะว่ามันจะเสียตรงนี้ไปเรามองว่ามันเหมือนเป็นการลงทุนมากกว่าว่าคุณเลือกที่จะ ลงทุนกับความเชื่อของตัวเองหรือว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะทำงานเนี่ยไปอีกปี2ปีแล้วเราก็จะเทแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราเก็บตังค์พอแล้วแล้วเราก็จะแบบไปใช้ชีวิตอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือใจมองว่ามันเป็นแบบนี้ สำหรับคนอื่นนะแต่ในตัวใจเองอะใจรู้สึกว่ามัน เรานึกไม่ออกเลยว่าทำไมเราจะไม่พูดอะเพราะว่าคือการเป็นดารามันอาศัยแรง support จากคนอื่นเยอะมากเราไม่สามารถจะแบบไปเองแล้วก็เขียนบทเองแล้วก็เล่นเองแล้วก็ถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วผู้คนเหล่านี้มันไม่มีใครพูดแทนเขาอะมันไม่มีใครเอากล้องไปจ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือถ้าเราพอจะ พูดได้เราก็จะพูดคือเรารู้สึกแค่นี้เองอะโดยไม่ได้คิดว่าเป็นทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์มันรุนแรงมากเมื่อในตอนที่เราเริ่มพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเลือกแล้วเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรค่ะก็แค่รู้สึกเศร้าในบางที ที่โดนด่าคือการโดนด่ามันก็ไม่มีอะไรน่ายินดีอยู่แล้วอะเนาะยิ่งด่าในสิ่งที่เราคิดเหมือนแบบเหมือนเราแบบแย่เลวร้ายโง่เง่าโดนซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็เจ็บปวดอะแต่เราก็เชื่อมั่นในความคิดของเราอยู่ดี ก็เพื่อนเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนก็หายไปค่ะใจไม่ค่อยมองว่ามีอะไรเสียไปอะนะ มองว่าได้มากกว่าเรามองว่าได้เราได้เพื่อนแบบ ชีวิตนี้ไม่เคยมีเพื่อนเลยค่ะเพราะว่าทำงานเร็วทำงานตั้งแต่เด็ก ก็ไม่เคยมี แล้วก็มามีเพื่อนก็เนี่ยตอนแบบช่วงการเมืองแรงๆก็คือได้เพื่อนจากใน Facebook เออ แล้วเป็นเพื่อนแบบที่ทุกวันนี้ก็ยังไปค้างไป นอนไปเที่ยวไปดื่มไปปาร์ตี้วันเกิดอะไรก็คือกลุ่มนี้ทั้งนั้นถามว่าที่เสียไปก็คือกลุ่มที่เคยเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่า <laughs> มันก็อย่างนั้นแหละมันก็อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันมีราคาของมันแต่ไซรู้สึกว่าไซโอเคไซไหวไซรับได้กับราคาที่ไซจ่ายอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าไซโชคดีว่า พอทำงานเร็วอะเราสามารถ support ตัวเองได้พอสมควรแล้วก็มีแม่ที่ไม่บีบ มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้ถึงกับแบบ ออกมาเชียร์แต่ก็แบบว่าเอาแล้วแต่รับผิดชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเพราะเขาไม่จ้างค่ะก็เลยไม่ได้คุย <laughs> ไม่มีคนให้คุยด้วยสบายมากๆเลยก็สบายดีไปอีกแบบหนึ่งคือ เหงานะเหงา การออกกองนี่มันกลายเป็นธรรมชาติที่สองเราไปแล้วแต่ว่าถามว่ายังเล่นอยู่ไหมเล่นค่ะแต่ว่าน้องๆในยุคหลังๆอ่ะคือ ตอนแรกๆที่ใส่ทำงานอ่ะตากล้องหรือผู้กำกับหรือผู้จัดเนี่ยจะเป็นแบบ50 up 40 up อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งก็อันนั้นเราก็จะโดนอยู่เรื่อยๆแต่พอมายุคนี้ ผู้กำกับก็เด็กกว่าเราอ่ะผู้กำกับเด็กกว่าเราก็มีตากล้องเด็กกว่าเราก็มีหรือว่าอายุพอๆกันก็มีมันเลยกลายเป็นแบบ พี่ไปป่ะพี่เห็นข่าวนั้นยังเฮ้ยหนูเห็นพี่แชร์แล้วอะไรเงี้ยคือ มันพลิกแบบ ตอนแรกเราก็เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าวัยวุฒิวะคือเราอาวุโสน้องก็เลยเหมือนไม่กล้ามาหักหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ไม่น้องเขาก็อินกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็หนูฟอลทวิตพี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือก็แปลก ก็แปลกดีถามว่ายังมีเสียงเตือนแผ่วๆมาอยู่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่บ้างจากก็เข้าใจว่าการเมืองมันดูเป็นเรื่องที่เปราะบางมากๆถ้าจะไปแตะอะไรข้างหนึ่งแต่ก็ได้แต่บอกไปว่าคือ ถ้าเลือก หมายถึงว่าถ้าจะไม่พูดอะ ก็ไม่เป็นมาอย่างนี้หรอกก็พูดมัน10 ปีแล้วอะตอนนี้จะไม่พูดเลยมันก็ไม่ต่างกันแล้วล่ะมันได้พูดสิ่งที่ต้องพูดก็พูดกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า ตอนนี้บรรยากาศในกองถ่ายก็จะเป็นอีกแบบ หนึ่งไปเลยก็คือทุกคนทำงานได้อย่างปกติเราจะไม่ได้โดนกีดกันอะไรอย่างเงี้ย คือจะถ่ายแล้วอ่ะแล้วก็แบบขอคุยก่อนว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ เราก็แบบ บทก็ต้องท่อง <laughs> งานก็ต้องทำแต่แบบเราไม่คุยได้ไหมขอไม่คุยได้ไหม จะมองว่าเราผิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราขอไปทำงานก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีหรือว่าแบบ เคยเห็นคนที่แบบว่า เคยแบบเพิ่งทำงานกับเราไปอะไรอย่างเงี้ย ไปคอมเมนต์ว่าแบบถ้ารู้ว่าเป็นคนแบบเนี้ยจะแบบว่าจะไม่ทำงานด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ hurt นะคะก็ hurt เพราะว่ามันเหมือนว่า ความเป็นมืออาชีพของเรามันไม่มีความหมายอะไรเลยอ่ะพอไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเลยกลายเป็นว่าอ๋อถ้าหนูคิดเหมือนพี่พี่ก็จะรักหนูเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูจะทำงานได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ว่าในวันที่ทำงานกันอ่ะเราไม่มีปัญหาอะไรกันเลยอ่ะแต่กลายเป็นว่าอ๋อพอรู้ว่าคิดอย่างนี้ก็คือแปลว่าเลวไปหมด แต่ก่อนอะตอนแรกๆอะใสมากแบบมีความเชื่อในแบบว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะมันเป็นเรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องไม่จริงก็ยิ่งไม่ต้องไปโกรธเขาเป็นเรื่องไม่จริงแต่แบบ คือเราอะไม่ได้คิดอะไรเพราะเราเชื่อว่าทุกคนอะมีวิจารณญาณที่จะแยกแยะได้อ๋อไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ <laughs> คือเขาจริงจังกันมากเขาเชื่อมากเขาแบบ เชื่อทุกสิ่งเชื่อทุกอย่างที่แบบว่าเรา พูดหรือไม่ได้พูดหรือผ่านการตัดต่อหรือผ่านการแบบบอกต่อหรืออะไรก็ไม่รู้ยังไงมาก็ตามซึ่ง ถึงทุกวันนี้จะยังแก้ได้ไม่หมดเลย ข่าวต่างๆในไลน์กรุ๊ปเลยเงี้ยบางทีก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแบบ มีข่าวอะไรบ้างแล้วแต่หลังๆก็คือจะมีเพื่อนนะคะคอยแคปมาให้เพื่อเราจะได้แจ้งว่าอันนี้ไม่จริงนะคือมันเหมือนว่าเราแจ้งเพื่อเป็น หลักของเราไว้ว่า ไม่จริงนะคะแต่ถ้าใครเชื่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผ่านทั้งการพยายามคุยมาแล้ว พยายามโพสต์ชี้แจงมาแล้วแจ้งตำรวจแล้วอะไรแล้วคือผ่านมาแล้วทุกขั้นตอนจริงๆจนตอนนี้ก็คือมาจบที่ฟ้องร้องกันนะคะ ซึ่งถามว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะนึกออกไหมคือพี่จะเชื่ออะไรพี่ก็เชื่อของพี่ไปหนูจะเชื่ออะไรหนูก็เชื่อของหนูไปแต่แบบนอกจากพี่จะไม่เชื่อในสิ่งที่หนูไปแล้วพี่ยังไปตัดต่ออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยให้มันเกินจริงเข้าไปอีกซึ่งใจว่ามันแบบ